คู่ที่เจ็ดสิบเอ็ดถึงคู่ที่แปดสิบนะครับ
ค่ะลำดับต่อไป แปดสิบเอ็ดถึง
สวัสดีค่ะ
เก้าสิบครับ
เรายังไม่ย่อท้อนะคะยังคงเดินต่อไปเรื่อยๆนะคะ เชิญค่ะ
ไอ้ สุดยอดมากเลยวันนี้มีการประกวดนะคะ ประกวดเทพธิดาดอยนะคะ
คู่หลังๆก็จะเริ่ม
หรือว่าอะไร
ตื่นเต้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับจากที่นั่งรอตอนนี้เริ่มตื่นเต้นแล้วครับ
งานเล็ก นะคะ โอ้ยน่ารักมากเลย
ค่ะ
โอ้ยนะเราไม่ได้เดินมาเวทีใหญ่นะคะ
คู่ที่แปดสิบเอ็ดยังจะเริ่ม จาก ตัวแทนของที่ทำการปกครองอำเภอเวียงชัยนะครับ
มาโถ
แปดสิบเอ็ดนะครับคุณ
โอ้
ณัฐพงษ์วงเทพนะครับคุณครูโรงเรียนจากบ้านชัยพฤกษ์ครับและคุณเกวลินสายน้ำเย็นจากคุณครูโรงเรียนบ้านดอยงามครับ
แล้วเดินแบบเดินแบบวันนี้เดินแบบนะจ๊ะ โอ้เดินแบบ เดินแบบเดินแบบ
เป็นคู่หนึ่งที่น่ารักนะคะ
เดินแบบ
คุณครูนะครับ
สุดยอดมากเลย